พลังงานบนเครือข่ายกริดภายในระนาบของโลกของพวกคุณกำลังอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนที่เกิดขึ้นภายในสนามพลังงาน และในเซลล์หัวใจของพวกคุณ เพราะเซลล์หัวใจของพวกคุณเปรียบเสมือน receptor ที่คอยรองรับเซลล์ที่มีชีวิตที่ได้ถูกปรับเปลี่ยนแล้ว ให้เล่นในบทบาทอื่น เพื่อรองรับความสั่นสะเทือนของแสงที่กำลังโหมเข้ามาสู่โลกเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอยู่ในเวลานี้ ซึ่งพลังงานของแสงเหล่านี้เปรียบเสมือนคลื่นในมหาสมุทรที่ซัดสาดเข้ามาท่วมระบบต่างๆของพวกคุณอย่างรุนแรง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นล้วนเป็นการเตรียมความพร้อมในการเพิ่มขีดความสามารถ เพื่อการรองรับของความพลิกผันอันทรงพลังของแสงที่ได้ถูกปรับเปลี่ยนไปในระดับที่สูงขึ้นไป และพวกคุณก็เป็นผู้ที่ได้รับการร้องขอให้เตรียมระบบทางกายภาพของพวกคุณให้พร้อม เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของเซลลูลาร์โดยผ่านการปล่อยวาง เป็นไปด้วยความมีสติสัมปชัญญะของพวกคุณ ซึ่งถึงแม้พวกคุณจะไม่รู้ พวกคุณได้ปลดปล่อยสิ่งใดไปแล้วก็ตาม แต่พวกคุณก็เป็นผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ เพราะการปลดปล่อยของพวกคุณจะไปสนับสนุนความเคลื่อนไหวของกระบวนการในการปรับเปลี่ยนความสั่นสะเทือน ซึ่งจะช่วยให้ความเป็นจริงที่สูงกว่าสามารถยึดและเชื่อมโยงกับภายในของโลกไว้ได้ ส่วนในการตีแผ่ความจริงทั้งหมดทั้งมวลนี้ในครั้งนี้ ล้วนเกี่ยวกับมนุษย์ทุกคนในโลก และทุกชีวิตต่างก็มีส่วนร่วมกับการตั้งค่าความเคลื่อนไหวในการเปลี่ยนแปลง Profile ของโลกใบนี้ และพวกคุณก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้ครอบครอง Profile เอาไว้ภายในแสงสว่างอันทรงพลังของพวกคุณ ที่พร้อมให้พวกคุณได้สร้างสรรค์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ในทันที ดังนั้นจึงขอให้พวกคุณได้ยินยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงด้วยความยินดี พร้อมถึงเปิดการรับรู้และยอมรับอย่างมีสติกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นนี้ และพวกเราจะเป็นพยานให้พวกคุณ และทำงานร่วมกับพวกคุณ ด้วยการรักษาคลื่นความถี่ของกริดให้คงที่ไว้ ในระหว่างการตีแผ่ความจริงในครั้งนี้